เสือเอ้ย
ไปรักษาไปลูกได้
หน้าบวมมากเลย
ไปรักษานะลูก เอออย่าอย่าอย่าเสือไม่เอาไม่เอา
อืม เขาเชื่องเหรอคะ
จะได้รักษา
เสือเอ้ย
ไปรักษาไปลูกได้
หน้าบวมมากเลย
นี่แล้ว
ไม่เป็นมะเร็ง
ชื่อเสือ
อาจจะเป็นพวกโครงกระดูกอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องจามบ่อย
มันจามออกมาเป็นเลือดเป็นจามเพราะว่า
เสือมา
เอาของมาล่อจะจับได้ค่ะ
เอาของกินเลย
อุ้มได้เหรอ นู่นนะนู่นนะเอาอุ้มไป อุ้มได้ไหมได้อยู่นะคะ
ได้อยู่ค่ะเขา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 ติดคน
ต้องเป็นคนที่คุ้นเขาเปล่า
คนนั้นน่ะเขาหาบัตรที่คนที่มาขาย ไม่ให้ออกมาตรงนี้ก็ได้ ไม่ออกไปหรอกก็นอนอยู่นี่ทุกวันมันเย็น
อ่า
กับหน้าเซเว่น
เจอน้องหน้าบวมมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
อืมหน้าบวมมานานแล้ว
คือ ปกติน้องจะอยู่ที่นี่แหละค่ะอยู่ตั้งแต่หน้าไม่บวม
เออ
จนจนหน้าน้องบวมทีเนี้ยเราก็สงสารแล้วเราก็ไม่มีสตางค์ที่จะพาน้องไปรักษา
อ๋อ เออ แล้วรู้ไหมคะว่าสาเหตุที่เขาหน้าบวมเพราะอะไรหรือว่าไม่รู้เลย
ไม่ทราบเลยค่ะแต่ว่ามันก็จะเจอเท่าที่เล่าเขาเล่าให้ฟังคือก็จะเจอคนจร
ค่ะ
ที่เมามาเตะปากเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมหมายถึงกระถุด
อยู่ตั้งแต่ไม่ป่วยจนป่วยแล้วแล้วทีนี้เราเห็นเขาป่วยมานานแล้วตอนแรกคนที่ตลาดเขาก็ให้ยามันก็ยุบลง
ค่ะ
ทีเนี้ยมันก็พวงขึ้นมาใหม่
อ๋อ
ทีเนี้ยมันเราเราเราไม่ทราบว่าน้องเป็นอะไร
ค่ะอ๋อ
ก็เลยลอง search หาหน่วยงานว่าสงสารน้อง
<laughs>
ก็มาเจอบ้านนางฟ้านี่แหละค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
กินหน่อย อ่าอ่าอ่าไม่ต้องเสือ
อาจจะไม่เคย
กินกับข้าวอะไรไหมบนรถน่ะ
เดี๋ยวอ้วก
ไม่บนรถน่ะ ไปรักษานะลูก เอออย่าอย่าอย่าเสือไม่เอาไม่เอา
แปลกที่
ไม่เคยไป เสือเสือเสือไม่เอาลูก
เออจะเจ็บหน่อย
ไปรักษาเสือ
<laughs>
อย่างน้อยก็มียาแก้ปวด
เดี๋ยวมีไปอีก
ไปหาหมอเสือเอ้ยน่ะ
โอ้ย
เป็นมะเร็ง
ช่วยต้อนหน่อยเร็วต้อนต้อนต้อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ต้องใจเย็นๆกับมันนะ
สิบเก้าจุดหก โอเค
นั่งรอ
นั่งนั่ง นี่ก็โดนกัดแล้วแต่
ไม่ อันนี้ไม่รู้โดนอะไรมา หน้ามันบวม
เป็นวีจี
เอามาอยู่
<laughs>